ใส่งัว8,000นะ
นี่นะครับงวด8,000นี่
8,000มาเนี่ย
พร้อมส่งครับนี่
<laughs> งัว รถดำ สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ผมกลับมาอยู่ที่ตลาดนัด วัวบ้านดอนซีคือเก่าครับวันนี้ก็เป็นวันที่ 27 กุมภาพันธ์นะครับ ผม การตลาดวันนี้ก็ค่อนข้างจะคึกคืนนะครับก็ จะมาเปิดราคาให้นะครับ แล้วก็ดูบรรยากาศการซื้อขายวัวเหมือนเดิมนะครับ เปิดราคาให้บางตัวนะครับ ผม โอเคนะครับ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งครับวันนี้อากาศค่อนข้างที่จะหนาวเหมือนเดิมครับผมโอเคครับ นี่ครับผม บรรยากาศนะครับของตลาดนัดบ้านดอนซีครับก็วันนี้ก็วัวค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผม พาผมไปเบิ่งข้างในเนาะ เอาเป็นได6,000 6,000 6,000นะครับงัว6,000นั่นนะ ตอนละ6,000นั่นนะนี่ครับ งัวยังขึ้นหน่อยจ้ะ <laughs> นี่ครับ6,000 บาทเนาะงัวไทยกี่ ได้ยินวางสันเด้อเดี๋ยวไปถามมันก่อนว่า6,000ดีๆงามกว่าไปละ6,000 บาทเนาะ ตัวผีเด้อ6,000โอ้ อ๋อ
ไปแนมไปนั่นเห็นงัวหน่อยสองตัว
ไอเทพแพะนี่บอกแพะตัวนี้จักบาทเลยเทพ
แค่ตัวนี้6,000
<laughs> แพะตัวหน่อยป่ะเนี่ย6,000นะครับ <laughs> อย่ากลัวหาย
ตัวนี้6,500
หก
มันเปล่า
เออ
6,500ตัวนี้แพง2,500คุณบ่ซ้ำเดียว มันก็น้อยกว่านี้เดียว
งามเลยตัวนี้แดงๆต้องไป
ถ้าแม่ลูกบ้านก็เตะฝุ่งนะ
โอ้ แดงๆหลายหลายได้ไก่แดงเลย
ต้องเก๋ไก่
ว้าโอ้งามเลยเว้ย
ไปส้มมึงไปส้มมึงยัง
ของใจไก่ไปจ้ะ
นี่เถียงไหมพ่อนี่ละเถียงนี่ละ
ตัวนี้บ่อ้ายเปิดอะไรก่อนนี่ ตัวนี้บ่35,000ไว้จ้ะนี่
จาก65,000เหลือ35,000
จาก65,000เหลือ35,000เนาะ งามงาม
แดงจนไหม
งัวผสมแล้วบ่นี่
ผสมได้สิเข้า2 เดือนเนี่ย
โอ้ ผสมอหยัง
ผสมพ่อพันธุ์คือกันน่ะไอ้ผสมไอ้ลูกปลาไก่ KF31
KF31 บ่
แต่ว่ามันเป็นลูกของมันนะ
โอ้เป็นลูกของมัน
แม่น
ผสมโตเถอะ
ผสมโต
35,000เนาะ
แม่น
35,000นะครับ โอ้
เขาบ่ไก่ใหญ่ผมไปจ้ะ เรื่องดีเลยจับได้บ้าได้รูปได้
ครับ
เดี๋ยวว่ายังเนื้อหนังนะบ่เตะบ่ยัง
งามเว้ย
ไปจากห้อง40,000พุ่นล่ะข้อยบ่กล้า
บ่ โอ้ <laughs> 35,000 35,000เนาะโอ้นี่เด้อพี่น้องงามอีดีไหม แดงเป็นแดงเนาะ35,000สูงเท่าใดก็พอ
สูง143
สูง143เนาะ
35,000ป่ะ
35,000แม่
ท้องอยู่บ่
เขาสมสิเขา2 เดือนแล้ว
ต้นใหญ่เนาะตรงใหญ่35,000เป็นตัวสื่อได้ตรงใหญ่เองไหม
เขาซื้อมา 65,000
<laughs> เออตัวใหญ่แฮงเนาะ
ไก่ยังว่าตัวใหญ่จับได้
ใหญ่ดีเบิ่งไก่จังหัวตัวใหญ่จ้าเบิ่งแม่นบ่มันบ่ดีได้แม่35,000เนาะ <laughs>
ถ้ามันบ่ไปรุ่นเอาถ้ามันท้องถ้าตัวท้องว่ามันท้องก็สิขายพุ่นละ50,000พุ่นติ
เออตัวใหญ่ดีเนาะเดี๋ยว
มันก็ซื้อมา60,000เอาหัวแม่
โอ้งามแฮงว่าตัวนี้เบิ่งเด้อผมเบิ่ง
บ่ลูกมันก็ได้
เบิ่งถ่ายมันเด้อมันเด้อ นี่ล่ะ
บ่สาเหตุขายลูกเราสิไปรับปริญญา
โอ้เดี๋ยว นี่ครับพี่น้อง
ใส่เงินอยู่สอง
มันใหญ่ไหม35,000คือตัวใหญ่แต่ว่า <laughs> เปิดมาตัวแรกอะตัวบักใหญ่ก็35,000ว่าซั่น อิหยัง
บ่หัวเขานั่นเขาใส่เงินซื่อ
35,000นะครับตัวนี้
แต่ข่อยถ้าบ่ได้ขายข่อยยังสิเอาไปเก็บไว้อยู่เด้
ตัวแบบใหญ่เนาะ
มันใหญ่
นะครับ
ได้ไปผูกใส่อันนั้นไว้คนละลักเว้ย
เดี๋ยวนะครับเด้อใครสนใจก็อันนี้เลยเดี๋ยวผมสิเอาเบอร์โทรไว้ให้ถิ่มเบอร์โทรไว้คือเก่านะครับครับ
เออ
ใช้ตัวใดของพ่อเอง
แม่ลูก
ไปเบิ่งตัวนี้ปะ ถ่ายเบิ่งตัวนี้ แม่ลูกเปิดตัวใดนี่แม่ลูก
เปิด65,000โอ้ย55,000
55,000แม่ลูก
เดี๋ยวไปคุยกับแม่ยาย
แม่ลูก55,000
ซื้อไปเลี้ยงให้ป้า
55,000นะครับแม่ลูก
บ่ฮู้เด้อจ้าไปถามเพิ่นพุ่นเด้อบ่ฮู้คือกัน
ลูกงามลูกของอิหยังนี่
ลูกช็อกโกแลตจ้าใบหลอดมี
บ่ไม่หลอดนี่พร้อม
แม่น
โอ้ช็อกโกแลต
แม่นี่ก็มีใบหลอดคือกันเพิ่นกินนมดู แม่หนหวยติล่ะ
แมวหน่วยเต็มนาที
โอ้เตะเอาติล่ะ
จักเดือนอ่ะนี่ลูกเนี่ย
ลูกสิเขา5 เดือนนี่ล่ะมันเต็มปานใด
ว่า
ใบหลอดมีใบเกิดมีเบิด
เท่าไหร่ก่อนเงือ
55
55เนาะ
แม่นต่อได้
โอ้ตัวแม่คือตัวใหญ่แต่ว่า
ไงแม่นี่บ่ต้องห่วงประกันขาแข็งเบิด
แบบใหญ่เลยเนาะ ส่งฟรีคือเก่า
ครับครับ นี่ละตัวสามเพิ่นในท้อง
ฮะนี่สะ
ตัวสามในท้อง
เอาทองอยู่ว่าจะนี่
แม่น
ห่วยสามตัวจังขนาดนี้
ตัวสามนี่ในท้องนี่เดี๋ยวนี่เขาสม จ้าตัวเถิก
มันสังวาจ้ะ
เอื่อยมันเขาบ่ขายให้ตัวแม่
สะนี่ครับตัวนี้ก็ท้องมันนะ
31เขาบ่ขาย อันนี้ช็อกโกแลต
ตอนจักเดือนก่อนนี่
ได้2 เดือนผ่านสองรอบแล้ว
ได้2 เดือนเนาะ โอ้
ผ่านสองรอบแล้วแม่มัน ใบหลอดมีเบิด
มีพร้อม
แม่นครับเพิ่นเอาให้เบิดใบหลอดนี่ใบหลอด
สามตัว55,000
แม่น
โอ้
บ่ได้ห้องหลายดอกประกันทกถอนพร้อม
เออครับได้เบิ่งบักหน่อยๆนี่ครับตัวนี้ก็งามเลยลูกช็อกโกแลตเนาะ
แม่นแม่นใบหลอดมี
เดือนเดี๋ยวงามยังไง
เฮ็ดพ่อพันธุ์คุ้มฝูงนี่เลย
แดง แดงเป็นตะนายเนาะ นี่ครับเดี๋ยวผมจะเบอร์โทรให้เด้อเบอร์เดี๋ยวเราคือเก่าละ นี่ครับเนาะ
55ป้าแม่ลูก
55นะครับแม่ลูกสามตัวนะครับผม โอ้
ได้เงิน หมดคู่บาทงัวแม่เฒ่า
นี่
แม่นแม่เฒ่าให้มา
นี่ นี่บอกขายไปแล้วบอก
แม่นจ้ะงัวบ่พอหมื่น
โอ้ขายไปเท่าไหร่เนี่ย
88
ฮะ
88
โอ้
8,800
ไหน8,800นี่นะ นี่นะขาย8,800ไปแล้ว
แม่นจ้า
จบดีไปแล้วเนาะ
ขายไปแล้ว
โอ้8,800
เขาจะขายต่ออยู่ครับ11,000
<laughs>
เอาอีที่เขาสั่งมาเนี่ยนะครับ เอ้าเขาสั่งมา
8,800เนาะ โอ้ย
งัวบ่พอหมื่นงัวแก่ดีซ้ำ
เนาะ
ครับ
มาถึงหมื่นนะ
มันมี3ตัวเด้อครับ
ไหนตัวไหนเนี่ย
1 2 3
ตัวนี้ขายเนาะตัวนี้นี่บอก
ตัวขายแล้วยังตัวนั้นครับ
ตัวนี้ตัวไหนนี่
ตัวนั้นเปิดไป31,000
31,000เนาะ
ครับผมงัวพันในแค่ได้ครับแค่พันหักอยู่พันรออ้ยู่
โอ 31,000เนาะ
รับประกันมาพันได้ซื้อ
<laughs> ได้ประกันมาได้เชิง
ครับผม
<laughs> โอ้ยตัวนี้หนัง น้ำเนาะ
ครับ
งามงามงาม31,000นะครับตัวนี้นะครับ
ส่งขายกับจะลดตามอยู่แล้วครับ
อ๋อนี่เป็นงัวของนายหอยผู้นะครับเนาะ
ครับผม
แล้วตัวแดงๆนี่เท่าไหร่เนี่ย
ตัวแดงนี่เปิดไป34จ้ะ
34,000ครับหวยมีเหมือนอย่างนี้งัวราคา
นั่งอายุอัญญะอยู่จ้ะ
อันนี้ตัวนี้งามเนาะ
ครับ
แดงนะครับแดงสีช็อกโกแลตเลยนะครับ สนใจก็โทรมาได้ตามเบอร์โทรที่ลงเลยนะครับผมเนาะ
ขายเห็นยังขายแล้วงัว8,800
ขายไปแล้ว8,800นะ <laughs> ยอดเลย นี่ครับสองตัวครับผมมันไอ้นี่หอยปูนะสูงประมาณ103บ่
30กว่าอยู่แล้วครับ
30 กว่านะ30บวกเนาะ
ครับผม
สองตัวนี้นะครับผม สนใจก็ เหมือนเดิมนะครับ
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมนะครับเบอร์โทรเดิมนะครับนี่ครับให้เบิ่งกันชัดเลย สวยงามเลยนะครับเนาะ
บ่จ่อยไปไหนเด้เบิ่งแผ่นหลังมันดี ว่าได้เพิ่นนี่
ครับของในหอยผู้ครับสองตัว สวยงามนะครับพอต้นนั้นขายไปแล้วว่าสัตว์ โอ้งามงามงาม
รับประกันทุกอย่างเลยตำนงตำนี้
รับประกันให้ทุกอย่างเนาะยังวันผสมไหมเนาะ
บอครับรับประกันมาในสม
โอเคเนาะ
งัวปีกัว
ผสมงบปีกว่าเนาะ
ครับผม
แต่ก็ใหญ่เหลือเกิน งามต้นแดงๆนะงามตรงหลังตัวไอ้ช็อกโกแลตงามดี
ตอนนั้นนั่งยกเยอะๆอยู่
เนาะยังเยอะแยะอย่างนี้ครับลงไปเบิ่งแล้วนะเนี่ยครับเด้อ
ครับ
นี่ครับเบิ่งตัวนั้นเด้อเบิ่งตัวแดงๆข้างหลังอ่ะงามดี ใหญ่ครับพี่น้องตัวจริงงามงามเด้งามดีสนใจก็โทรเข้ามาประจักษ์ไอ้เบิ่งน้ำเล่าอยู่
ปัดปลาใช้งามจ้า
วัดป่าไทรงามนะครับ
บาทอีนอนอยู่นี่
อีนอน 31,000
31,000นะครับ
ห้องไว้ซื้อ
ไปให้ต่อนะ
ครับผม
<laughs> ลองไปให้ต่อ ยอดเลย โอ้มื้อนี้ได้งัวมางามจังมื้อนี้
แต่งามมาสุนัขครับผมหัวขี้ไหลก็ยังเอามาเดี๋ยวนี้
ขายไปเลยแต่สิว่ากี่หายก็เลยขายไปก้อนหมู่นะ
ครับผม
<laughs> งัวบ่ถึงหมื่นเนาะ
ไม่ตะกี้ก็13 ปี
โอ้นี่ครับตัวนี้ขายไปแล้วนะ <laughs> โอ้
ต่อได้เด้อต่อเด้อต่อเด้อ
ต่อได้ค่ะ
งามเลย เอ้ยก็ขายไปได้ก็ตะกี้อะขายไปให้ก่อนนี่
ให้อยู่เด่นนี่แหละครับ
บ่
ขายไปในหอย
<laughs> งัวบ่ถึงหมื่นเนาะ
หอด 9,000ครับ
<laughs> ตัวบักใหญ่หนึ่งเนาะ
หอด 9,000
ถือว่าใหญ่อยู่เลยราคาบ่ถึงหมื่นนี่
แม่นเอาไปฆ่ากินกัน มันบักหลายนึง
<laughs> แม่นแม่นแม่น เปิดเท่าไหร่พอ
นะ
เปิดเท่าไหร่
35
35,000บ่
เออ
35,000เนาะโอ้นี่ครับ ไอผสมหรือบ่
ยังกำลังเลยปี2
หรือจักเดือนจักปี
เดือน
แน่มึงน่าสิบ่ถึง2ปีหรอกเนาะ
มองว่าปี2 เดือน 3 เดือน
1 ปี 2เดือนของอีหยังพอนี่
ลูก FK ได้นี่
FK บ่นี่
เออ
โอ้ FK นะครับพี่น้อง FK นะครับตัวนี้ ลูก FK 1ปี2เดือนเนาะ
เออ
เปิดที่35เนาะ
เออ
35,000 35,000นะครับตัวนี้สวยงามนะครับ พอเขาเบอร์โทรนะพอ
098
098
929
929
7883
7883ซื้อพอจังเนาะ
เกษม
ซื้อพอเกษมเนาะปัจจุบันนี่พอ
นนแฝก
บ้านโนนแฝกเนาะโอ้ยบ่ไกลจากบ้านโนนแฝกนะครับพอเกษมเนาะ นะครับใครสนใจก็ซื้อ โทรทักเข้ามาถามได้นะครับของพ่อเกษมนะครับบ้านโนนแฝกนะครับ 35,000ลูก KF นะครับ F31 บ่31กันบ่นี่
นะ
ลูก68 KF หยัง
KF 331
31เนาะอ๋อ KF31 นะครับตัวนี้ครับ 38,000นะครับ
ใบเกิดมันเสียเองว่า
นี่ครับ1ปีนะครับ
ออกอยู่ ตัวที่โตนี่
ขายจักบาทแล้วหลวง
ฮะ
ขายจักบาทแล้ว
โอ้ยขายถึงเนี่ย ขายบ่ถึง
สุดยอดสีสวยงามนะครับสูง
บาทไปสีนมเป็นหยังบ่มีติ
130นะครับ
ราคาก็งาม
35,000นะครับลูก KF31 เนาะ
3 สี ต่อได้
ของต่อได้ครับ งามงามงามนะครับพี่น้อง
ง่วง
ของไผตัวนี้ของอ้ายบ่ หลายได้หลาย
ว่าเปรี้ยวครับ
บ่หลายปานใดวะ
20,000 กว่า 25,000
25,000คือทองไงแต่ว่ามันเป็นจังได๋นี่
ม่าน
ม่านบ่นี่ม่าน
ถ้าได้รับประกันในเดือนหนึ่งพอดี
บ่ อ๋อคืออ้วนเป็นนายแต่ว่า
ตัวหนึ่งกับอีนั่นก็30,000ต่อได้
ตัวใดก็
อีมุม
อีมุมเนาะ นี่ครับตัวนี้
ม่าน 3 เดือนกว่าตัวนี้เดือนกว่า
25,000เนาะ
ครับ
สูงประมาณ130
104 135
135เนาะ กับอีนอนอยู่นี่เนาะ อีนอนเดี๋ยวก็35,000
อีนอน บอลสูง140อยู่บ่
อ๋อ35,000บ่
30,000ม่านใน3 เดือน
ได้3 เดือน
ห้อง30,000ต่อได้
ของ 30,000ต่อได้เนาะ นี่ครับพี่น้องเขาบักยาวหนึ่ง
ตัวนั้นสมมา31
สูงเลย เคฟ31
ตัวนี้สมหมูแดง
ตัวนี้สมหมูแดง เบอร์โทรเบอร์เดิมเนาะของไอ้ทุยเนาะแค่นั้น
เบอร์เดิม
เบอร์เดิมนะครับของนายฮ้อยทุยบ้านโนนใหญ่ไม่โนนใหญ่เบอร์
นนใหญ่ละ
โนนใหญ่ <laughs> เจ้าก็ผิด งามเว้ยงัวไหมได้มารอบนี้สองตัวบ่เอามาสองตัวบ่
สองตัว
งามงามงาม ครับผมในเบิ่ง รายละเอียดก่อนเด้อ นะพี่น้อง งามงาม ใส่งัว8,000นะ
นี่นะครับหัว8,000
8,000มาเนี่ย
พร้อมส่งครับนี่
<laughs> งัว ตัวดำๆมันลูกกันมันวะ
พร้อมส่งเลยครับนี่ค่า8,000นี่ทั่วประเทศ
นี่ครับงัว8,000นะ <laughs> ของเกียเทพครับ
แต่ว่าค่ารถเสียเองตัว
โอ้การรถเดียวเอง
งัว8,000 บาทนะครับ
8,000ทั่วประเทศ
ตัวดำลูกมันบ่เทพลูกมันบ่
ครับตัวทำมัน6,000ครับเนี่ย
6,000
ห้ามต่อเด้อพูดเรียนอยู่พูด
ก็ครับเห็นอยู่
ได้ไปได้
<laughs> ตายไปแล้วตายไปแล้วตายไปแล้ว สูงเมตรเดียวแล้วขึ้น <laughs> งัวกี่นะครับงัวกี่
ยืนสีมาเรื่องของกินเหล้าเถอะ
ก็ง่ายนะครับมีลูกนะ งัว ไทกี้นะครับ
ง่วยเนี่ยง่วยยังคือหน้าตาคือกับเจ้าของ
<laughs> 8,000 บาทนะครับ ครับ
เฮ้ยเฮ็ดให้แน่น่ะเฮ็ดจังบาทแน่น่ะ นี่แค่ให้แท้ เดี๋ยว เอาเจ้าว่าเอาเนาะคอย
ตัวนี้ไลฟ์ได้ไงเทพ ตัวนี้ไลฟ์ได้กันนะ
ตัวนี้30,000ครับ
30,000
แม่ก็
ทองใหญ่แห้งแต่ทองอยู่บนนี่
รับประกันท้องกันครับรับประกัน มันกันครับ
รับทุกอย่าง <laughs> รับวัตถุอย่างนะ30,000นะครับตัวนี้
เห็นบ่ล่ะ
30,000 บาท
เอ้าเฮ็ดจังได๋เลย
หัวเสือเทียบนะครับ โทรมาถามมาเด้อพี่น้อง
เขาต้องจำตัวก่อนก็ซื้องัวอยู่ไสก็ได้ใครตัวนั้นยังจำอยู่แล้วบ่สีสีแต่ก็ไม่เคลียร์ไว้
จำซะก่อนมาแล้วป่ะ
เอาก็สิจำซะก่อนตัวไปเฮ็ดไปที่บ้าน
นั่งกินเบียร์ตัวนี้จะจำตัวนี้มันได้เด้อจำ200มา
คุย โอ้ย นางดังไปกับหน้าดังนี่ไหม หัวหน้าดังเว้ยนี่ คืองามจ้ะ <laughs> หนาวไหม นะครับพี่น้อง หัวหน้าดัง
ไปมาให้ที่นารถเฮ้ย ไปก่อนผมก่อน
โอ้ยนะครับ บรรยากาศตอนสายๆเนาะของตลาดนัดวัวบ้านดอนซีนะครับพี่น้อง ค่อนข้างที่จะครึกครื้นพอสมควรนะครับ เข้าโซ่ตัวใดกันปอตัวนี้ปอ นี่ปอ พากันโซ่เขาโซ่กันตัวใดอย่างไรวะคือมันหลายคนหรือหลายปานไหนล่ะคือโซ่กันเนี่ย 7,000นี่นะครับ เบิ่งตัวนี้เราเมื่อกี้โซ่กันว่าจะโซ่ยัง
พวกมันบวชไล่ดูน้องไปซื้อ3,000นี่นะหนูกลัวแมนไปเขาใส่กูที่หาร้อยกูเอากูนี่
ซื้อ2,700 2,600
แล้วแต่มันกูว่าง่วงดุนมันกล้าจูงกับคอกมันต้องใส่รถ กว่ามันที่ล่ะ จะแกมาอย่างหนู
ปิดไปอะไรน่ะนี่
พูดเจ้าของ
บอกปิดไปแล้วบ่นี่โอ้ โอ้
เอาแล้ว35,000ปลายมันมา
ไป
เอาออกส่งเก็ต
เจ้าพัน จักบาท
14,000
ปิดไป14,000บ่
แม่น
ครับ
ปลายละวันเอาแม่มัน9,000ซะน้อง มันหนักล้ำกับมันหนักแรงกูว่าเอ้ยเจ้าเสียกูก็เลย
ปิดเลยพี่น้อง14,000ตัวนี้ ปิดแล้วปิดแล้ว
ขายข้าวของกูนะ
คาคือกันนะว่างัวตัวทำกันนี่ งัวแม่ที่แก
ให้ชมบรรยากาศนะครับการซื้อขายวัวนะครับผมของตลาดนัดบ้านดอนซีเนาะ ก็มีเปิดราคาบ้างนะครับเป็นบางตัวนะครับเพราะมันก็ปิดไปซะเยอะนะครับเพราะวัวราคาค่อนข้างถูกครับตัวละหมื่น วัว20,000 30,000ก็มีตัวงามเนาะพี่น้อง งามงาม สนใจก็เข้ามาเบิ่งได้เด้อครับเพราะว่าตลาดนัดนะครับเปิดทุกวันจันทร์และวันพฤหัสนะครับ2วันนะครับ
บ้ามัน บ้ามัน
ใจได้ที่มันต้องทำเหมือนกัน วางมือเก่านำปลาใส่
หากันต่อรองนะครับ ม่วนซื่นโนเซลกันนะครับพี่น้อง
เอาเลย
4700ได้อีกพอ47,000 แม่ลูกว่า โดน บอก โอ้ยบ่ปานใดดอก เอาอีกบ่เรา
โอ้
เอาอีกบ่เรา เอาเราไปพี่จานบนเนี่ยขวดนึง ขายทำนี่ แล้วก็ปันพี่น้องไปแล้วเนาะ
ตกลงกันราคากันเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องมวนจืนหัวแจ๋วเนาะ ตลาดงัว
แน่มันเต้น
<laughs>
เต้นขึ้นรถ
ไหว เอาเลยพอเอาลงมาเอาลงมา
โอ้ โอ้โดดดงๆมาแล้วเว้ย โดดขึ้นพิคันหรือเปล่านะ <laughs> โอ้
เราอยู่ถึงงานเราโอนเอาบ่
เจ้าตัวนี้บ่หลายปันได
35,000ครับ
35,000แม่ลูกกันบ่
แม่น
35,000แม่ลูกนะครับตัวนี้นะครับที่ลูกมันนอนเล่นอยู่เนี่ย มันไม่ได้ตายเด้ครับอยู่นอนอยู่ว่างว่าตายเด้มันนอนอันเห็นอยู่ลูกกันนั่นเด้ไว้ตายโอ้ยบ่ได้ว่าตัวตายดอกที่จริงเลยเนาะ โอ้ยกี่ก็อ้าวแม่ก็นอนลงน้ำเหรอ ลูกได้ อายุเท่าไหร่ครับเนี่ยจักเดือนเนาะ แต่2 เดือนเนาะ2 เดือนนู่นนะ35,000นะครับแม่ลูกโอ้ งัวอยู่บ้านได้ครับเนี่ยอยู่วารินเนาะ มีเบอร์ติดต่อป่ะครับ
087
087เนาะ
379
379
7022
7022ซื้อยังเนาะ
ปาน
ซื้อปานเนาะ โอเคนะครับ <laughs> นี่ครับ35,000แม่ลูกนะครับ
ไอ้เอาขวดนึงกินน้ำกันไอ้น้องกินนี่ล่ะ ไอ้น้อง กินมาดิ 500ไอ้ซื้อที่ไอ้ ต้องเห็นนี่ไอ้
10,000 2,100นั่นจูงไปนะ <laughs> ตัวใหญ่เลย ปิดไปแล้วนะครับ มาท่านจ่อย <laughs>
12หน่วย
โอ้ ไปนะครับเรียบร้อยตัวละหมื่นผุดตัวใหญ่เห็นบ่ตัวละยางจูงไปนั่นเนาะ
ว่าอย่าเอาไปคู่กันอยู่
<laughs> 12,000
เอาไปส่งว่าเพิ่นบ่หัน
มันไหนเธอละตัวเก็บแล้วมันจะซื้ออีก
12,100
ถ้าเก็บบ่แล้วมันบ่ซื้อบักนี้
เปิดร้านได้เหรอ
25,500ครับผม
25,500เนาะ
ต่อรองกันได้ครับ
ต่อรองได้สูงเท่าไหร่นี่
130อยู่แล้วครับ
130บุญเนาะ เป็นตัวเมียบ่ตัวเมียเนาะ
ครับผม
ตัวเมีย นี่ครับ 20,500เนาะ โอ้
รับประกันทุกอย่างครับ
รับประกันทุกอย่าง งวดจักปีหน่อย
ก็ปีกว่าๆปี8 เดือนประมาณนี้ครับ
ปี8 เดือนเนาะเอาขอเบอร์โทรไว้เนี่ย
061 ครับ
061
224
224
8415ครับ
8415ซื้อจังเนาะ
ซื้อเกมครับผม
ในหอยเกมเนาะโอ้เอามาตัวเดียวนี่บ่
ครับผม เอามา3 ตัวครับขายไปละ2 เหลือตัวเดียวครับ
บ่ขายไปละสองเหลือตัวเดียวนี่โอ้อยู่บ้านแน่นอนนี่
อยู่นั่นย่างครับ
นนย่างเนาะ
สมิงครับ
สัตว์สมิงนนย่างครับในหอยเกมเด้อใครสนใจก็ โทรไปเบิ่งโลดเรามีงวดหลายดอก
อยู่เงื่อนก็มีอีกหลายครับ
อีกหลายคอยโทรสอบถามเราเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับงวดตัวนี้ ตามที่ลงนะครับ บรรยากาศนะครับ ตลาดเริ่มวายแล้วนะครับผม นี่ครับผม ตลาดจนมาครับสิเบอะสิวายก่อนเที่ยงนะครับเด้อพี่น้องไว้สนใจก็เข้ามานะครับ ตลาดเปิดทุกวันจันทร์นะครับ และวันพฤหัสนะครับ2 วันนะครับ ผมแต่เช้าเลยครับยาวไปเลยครับจนประมาณเที่ยงๆนี่แหละก็สิวายนะครับเนาะ โอเคนะครับ โอเคนะครับพี่น้อง คลิปนี้นะครับก็ได้พามาเบิ่งนะครับ บรรยากาศการซื้อขายวัวนะครับ ที่ตลาดนัดบ้านดอนซี่เนาะ แล้วก็เปิดราคา เป็นบางตัวนะครับ วันนี้นะครับวัวค่อนข้างที่จะถูก เยอะนะครับ ตัวละหมื่นก็หลายหลายนะครับมาถึงหมื่นก็มีนะครับ ยังไงก็ชอบวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ จะขอบคุณนะครับสำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่ก็ฝากกดติดตามนะครับ ผมจะพามานำเสนอนะครับ ไอ้ราคางัวตลาดงัวเปิดราคางัวแล้วก็ชมบรรยากาศการซื้อขายแล้วก็ จะพาไปดูนะครับวัวตามสถานที่ต่างๆนะครับ ตามคอกชาวบ้านแล้วก็ตามท้องไร่ท้องนานะครับผม โอเคครับ เจอกันคลิปหน้าครับผมบาย วัดหมานแมงครับพี่น้อง งัวก็ทยอยเริ่มเอาไปส่งลูกค้านะครับเมื่อนี้รู้สึกว่างัวจะขายดีนะครับงัว ราคาถูกครับเมื่อนี้ถือว่าถูกนะครับเนาะขาย นี่ก็กำลังเอาไปส่งคือกัน